สวัสดีค่ะทุกคนจากแม่บ้านเยอรมันนะจ๊ะ วันนี้แม่ก็ไม่ได้มาทำกับข้าวให้ดูเด้อนี้แม่ก็จะมาเล่าชีวิตประจำวันของแม่ให้ฟังเฉยๆหลายคนถามเข้ามาว่า
วัน มี แต่ละวันแม่ทำอะไรบ้างนอกจากเลี้ยงลูกและทำกับข้าว จริงๆก็ไม่มีใครถามนะ แต่แม่อยากบอกเฉยๆ แม่แม่แต่หนูอยากรู้นะ ว่าแม่ทำอะไรบ้างแต่ละวัน เอาตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะแม่ แม่จะพยายามเล่าให้เข้าใจแล้วกัน เพราะปกติแม่ก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ตื่นเช้ามาแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ แค่เขี่ยโทรศัพท์เล่นเฉยๆ เขี่ยไปเขี่ยมาเอ้าลูกตื่นแล้ว ยังไม่ทันดูยอดวิวเลยว่าถึงล้านหรือยัง จากนั้นก็พากันย้ายมาห้องนั่งเล่น ยังไม่ทันได้นั่งเลย นางบอกให้เปิดการ์ตูนให้ดูหน่อย พอเปิดนางก็ไม่ดูนะ ไปเล่นรถเฉย ส่วนแม่ก็นั่งเขี่ยโทรศัพท์ต่อไป ส่วนพ่อบ้านก็ทำกาแฟ และทำแซนด์วิชให้ลูกกิน ช่วงเช้าไม่ค่อยได้ทำอะไร แม่ก็จะเริ่มทำงานประมาณเก้าโมงถึงสิบโมง อ้าวแม่ แล้วแม่ทำงานเกี่ยวกับอะไรอะแม่เป็นแอดมินเพจ เพจหนึ่งในเยอรมัน จะคอยตอบแชทลูก